เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ ผูกพันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ผสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี
ปูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึกและการห่วงหาอาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อนชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหิน
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจน อย่างไหนที่คนชอบกัน
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธารนะมาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมึงหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอน
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลงร่วมร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสิ่งวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินวนเนื้อแม่ลูกอ่อนที่นมให้ลูกกิน คนหากินสัตว์หากิน เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งาม
โคนต้น น้ำใจไหลเป็นสายทาน ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ สัตว์ป่า
ความสมดุล คือคุณตามธรรมชาติ ดินน้ำลมฟ้าอากาศ เติมวาดชุบชีวิตชน หมู่ไม้พัน อยู่กันมาหลายชั่วคน ให้ใบให้ดอกให้ผล ให้คนได้ผลประโยชน์ เรื่องราวบอกกล่าวถึง
นี่ คือการ ทำโป่งเทียมนะครับได้ให้สัตว์มากินเกลือ
อะไรรู้ไม่ต้อง
แร่ธาตุครับเป็นแร่ธาตุให้สัตว์มากิน
เสริมพลังให้กับสัตว์ในการต่อต้านโรคร้าย ที่นี่สัตว์ มีหลายชนิดนะครับตุ๊กตุ๊ก สัตว์ที่เข้าโป่งนี้ มีกวางนะครับด้านนู้นครับให้เจ้าหน้าที่เลย
เดี๋ยวพี่เชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ก่อน จะอธิบายถ่ายวิดีโอ
แป๊บคุณตุ๊กนี่
อย่าลืมหายใจนะพี่
มานาน
ครับ
ลองคุณตุ๊กอธิบายหน่อยครับ
ก็ โป่งนี้ ทำเพื่อที่เป็น อาหารเสริม ของสัตว์ในช่วงฤดูแล้งซึ่ง พวกอาหาร
ประธานบอกแล้วประธานฟังประธานดิ ฟังประธานยังประธาน
อาหารในป่าก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วก็ ช่วงฤดูแล้ง เป็นช่วงที่ สัตว์ป่าเริ่มตั้งครรภ์ครับแล้วก็เราก็จะ ต้องกินเกลือแร่เพื่อไปเสริมสร้างลูกในครรภ์ แล้วก็ที่โป่งเนี่ยบางครั้งเป็นสถานที่รักษาพยาบาลได้ด้วย เพราะว่าเวลาเขาชนกันหรือเขามีบาดแผลตามลำตัวเนี่ย เขาจะมานอนคุก ตรงนี้ก็จะป้องกันพวกฝุ่นไร แล้วก็ สัตว์ที่มาใช้อีกคือเยอะคือพวกนก จะเข้ามาใช้มากินโป่งเหมือนกันแล้วก็ พวกนก นกกกนกเงือก
อ๋อนกเงือกใช่ไหมครับ
เอาฝุ่นไล่ออกจากลำตัว
ส่วนมากจะมากินช่วงเวลาไหนครับ
อะไรฮะ
นกส่วนมากจะมากินช่วงเวลาไหน
ช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเช้า
ให้เรามาดักถ่ายนกได้เลยใช่ไหม
เพราะส่วนมากจะเป็นที่คล้ายกับเป็นแหล่งอาหารทีนี้พอสัตว์กินพืชมากินปุ๊บเนี่ย พวก กวางพวกหมาในพวกเสือพวกอะไรก็จะมารอ เพื่อจะกินสัตว์ ที่มันใช้โป่ง
เป็นจุดล่า
ใช่
แสดงว่าในช่วงของหน้าแล้งเนี่ยสัตว์จะไม่ใช้โป่งมากกว่า
มากที่สุดมาก
อ๋อเพราะว่าอาหารในธรรมชาติมันเริ่มน้อยก็มาใช้ตรงนี้ถ้าเผื่อในธรรมชาติมีอาหารที่มันทดแทนกับโป่งได้เขา ใช้ในธรรมชาติไป
ครับแต่แล้วช่วงฤดูแล้งเนี่ยคืออาหารในนี้จะไม่ค่อยมีแล้วในป่าเริ่มน้อย
เพราะว่าพอฤดูแล้งปุ๊บน้ำก็จะแห้ง น้ำจะน้อยสัตว์ที่ล่าเนื้อก็จะอิ่มในช่วงฤดูแล้งแต่สัตว์พวกนี้ก็จะโหยหิวในช่วงฤดูแล้งอ๋อมันจะต่างกันกับสัตว์ล่าเนื้อใช่ไหมครับ
ใจถูกต้องครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
หน้าแล้งก็จะโต
ว่าทรายดินแถวนี้เป็นอย่างนี้นะทราย
สร้างภาพกันนี่
สร้างภาพหน่อยสร้างภาพหน่อยพี่
อยู่ไรครับผมถ่ายวิดีโอเดี๋ยวลง
ตีตัวเองอ่ะ
เอาสี่เหลี่ยมนะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ผืนผ้า
ผืนผ้ามึงลอง
ไอ้ทอน
แต่ดูหลักกูเอาพอแล้ว
ต้องสร้างภาพกันหน่อย อยู่บริษัทก็ใช้มือไง ทำรถตัวเองนะ
โหดูทรายเซอร์เต็มเสื้อเลยโหเหมือนจริงมากอ่ะ
แบกของมากนะ
โอ้มันจริงๆง่ายเลยเว้ย
อยู่บ้านจานยังไม่ล้างเลยมันยังขยันที่ไหนเลย
โอ้โห
พูดซะเสียเลย
ห่วงเลยเนี่ยใจคอตอนนี้เมียเราไม่เอาแล้ว
อยู่บ้านจานไม่เคยล้างไงอยู่นี่ล้างจานเองว่ะกลุ่มไงถ้าคนทุกคนช่วยกันมันสบายไง
ลึกพอยังพี่ตุ๊ก ลึกพอยัง
เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งอีกนิด
อ๋ออีกนิดนึง จัดไปพี่จอนเอากินให้หมดเลยนะ คนเดียวเลย
ลองนอนดูดิขุดเสร็จแล้วก็ลองนอนดูนะ พอดีไหมพอดี เฮ้ยไม่ต้องตรงนั้นดิ
เขาปล่อยลึกอีก
พอแล้วเขาบอกพอแล้ว เพราะว่าเอาสองโป่งเดียวเลย
ทำโป่งเดียว
เฮ้ยสองโป่ง
สองโป่งเหรอ
ที่นี่มีสองโป่งฝั่งเนี้ย
ข้างในข้างใน
นี้มาง่ายกว่า
ว่าแทงหมึกง่ายทุกวันนี้ไอ้นี่มันใช่ไหม
พี่หมึกตอนนี้พี่หมึก
ของโบราณเนี่ย
ไปแบ่งไปบ่อโน้นบ้างจะได้เสียไป
ไปทางนู้นเลย
มาหนู
เป็นบ่อนอก
ไม่ต้องขุดฝังเลยพวกนกก็ใช้งานไม่ได้
เนี่ยมันใช้พวกนกเลยมันใช้พวกนี้
ของมันไม่มีมันมีน้อย
มันก็ใช้ฝุ่นที่สัตว์มันเดินแค่นั้นมันเดินแล้วมันก็ทำให้เป็นฝุ่นพวกนกมันเข้ามาเล่น
เนยลงมาแทงฝั่งนู้นเปล่ามีอันนึงนะ
นั่นน่ะเลยลงไป
เดี๋ยวตั้งภาพไม่ได้
เร็วๆเดี๋ยวไม่มีส่งครูนะ
เดี๋ยวไม่มีส่งครู
เนี่ย
เร็วมาแทงข้างหลัง
เนี่ยเป็นวิดีโอเลยนะเนี่ย
ไปเร็วเร็วไปเร็ว เนี่ยมาแทงฝั่งนี้เนี่ย
อันนี้เป็นส่งครู ดีมาก
เฮ้ย มาแทงฝั่ง
อย่าเขินดิ
มาแล้วต้องเอารายงานส่งครูนะไอเอิร์ธไปไหนวะไอ้นั่น ไม่ให้เอาจะตีกันที่ผาย
ลงไปอยู่ปลาน่ะหันตูดชนปลา
หันตูดชนปลา แล้วก็ดันตูดปลาให้หน้ามันทิ่มตรงนั้นแหละ
ให้ป้านอนเลยนอนลองดู
แล้วฝังเป้าตรงนั้น
คนหล่อเก่งตัวเก่งครับนี่เก่งตัวเก่งเขาเลย เก่งตัวเก่งเลย
ก้อนละกิโล
ก้อนกิโลเนี่ย
เอากระดาษออก
เฮ้ยได้ไปเลย
กินเลยชิมเลย
ตีแตก
เดี๋ยวลิ้นแตกนะ
ตีแตกเลย
ตีโยนลงมาแล้วก็
กี่ก้อนเนี่ย หลุมหนึ่ง
หลุมหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนความปริมาณกัน
โอ้โห นี่แหละไอ้ตัวเด็ดเนี่ยตัวเด็ด เนี่ยตัวเด็ด
ถ่ายรูปเด็กหน่อย
ไปถ่ายรูปเด็กๆหน่อย
นึงไงเอา พี่ขอรูปเด็กหน่อยส่งรายงานทั้งนั้นเลย
ครับ
เดี๋ยว
บาทนะเว้ย ฮะ
เค็มเว้ย
เค็ม
พี่เขาให้สัตว์หัดกินไงเขาแขวนไว้ที่คอกแล้วให้สัตว์มาเลีย
ใส่น้ำไปทำไมเนี่ย
เอาละขึ้นมา
เค็ม
ขึ้นมาไอ้เสื้อแดงลงมาตีแต่นะเสื้อแดงลงเลย
เฮ้ยมันไปทำตรงนู้นมาแล้ว เออ
ตอนนี้มีคนทำอยู่คนเดียวแหละ
เออ
พี่โดนกดเขาอย่างนี้แหละ
อีเกอร์เจ๊เอาอีเกอร์มาสับอ่ะ
เนี่ยพี่ไป
ความสมดุล คือคุณตามธรรมชาติดินน้ำลมฟ้า อากาศ เติมหวาดชุบชีวิตชน หมู่ไม้พัน อยู่กันมาหลายชั่วคน ให้ใบให้ดอกให้ผล ให้คนได้ผลประโยชน์ เรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหา ทอง ตอนนี้เรา ซึ่งเงาไม้ไม่เหมือนอ่อน ชุ่มชื้นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหือ ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยา
กจนอย่างไหนที่คนชอบกัน ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนให้แข็งแรง
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลง ร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสุขวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน
คนหากินสัตว์ก็หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งามคนก็งดงาม
น้ำใจไหลเป็นสายธาร
ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ ยามนี้เราจึงมาร้องเพลง ร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสุขวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน
คนหากินสัตว์หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งามคนงดงาม
งามงามใจไหลเป็นสายธาร
ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า ความชุ่มชื้น อย่างไรที่คนชอบใจ ความร่ำรวยความยากจนอย่างไรที่คนชอบกัน ใจไหลเป็นสายทาน ชีวิตผู้ฝ่ายเบิกบานให้คนมีต้นไม้